ทั้งหมดเป็น750 บาทค่ะคุณซี
สแกนจ่ายนะคะ
ค่ะนี่เลยค่ะ
คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าสั่งไป3เมนูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
3เมนูน่าจะ350 บาทนะครับ
เออ อ๋อ <laughs> สงสัยเครื่องสั่งออเดอร์มันจะมีปัญหาค่ะคุณซีต้องขอโทษด้วยนะคะบิลมันก็เลยออกมาเป็น6เมนูค่ะ ทั้งหมด3เมนูเป็น350 บาทค่ะ
ค่ะ คุณดาวคะ คุณดาวเปลี่ยนเครื่องสั่งออเดอร์ได้แล้วนะคะ
<laughs> เปลี่ยนแน่นอนค่ะคุณซี เออ คุณซีจะดูบิลอีกรอบไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณดาว ฉันเชื่อใจคุณค่ะ
<laughs> ค่ะงั้นเดี๋ยวฉันแถมขนมให้นะคะ
โอ๊ยคุณดาวคะไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พอดีว่าฉันมีธุระต่อค่ะ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ คิวตานายอ่ะดีมากใช่ไหม
มันเป็นหน้าที่ของผมครับ
หน้าที่บ้านหน้าที่บออะไร นายรู้ไหมนายทำให้ฉันเสียเงิน เงิน400 บาทที่ขาดไปฉันจะหักจากเงินเดือนของนาย
ทำไมอะครับ ลูกค้าเขาเชื่อใจเราขนาดนี้เราควรที่จะ
เขาเป็นลูกค้าประจำของร้านเรา เขาไม่เคยดูบิล และฉันน่ะก็ทำแบบนี้มาหลายรอบแล้วด้วย
แล้วถ้าวันหนึ่งลูกค้าจับได้อะครับเราจะทำยังไง
คนน่ะถ้าเรายิ่งสนิทกันมันยิ่งหลอกได้ง่าย เราก็แค่ใจกล้าๆไว้เข้าใจไหม ฮัลโหลค่ะคุณซี
คุณดาวคะ พรุ่งนี้ฉันจะพาหุ้นส่วนไปที่ร้านนะคะ ช่วยล็อกห้อง VIP ให้ฉันด้วยค่ะ
ไม่มีปัญหาเลยค่ะคุณซีได้แน่นอนค่ะ ค่ะ โอกาสที่นายจะได้เรียนรู้งานมาถึงละ พรุ่งนี้ ฉันจะสอนให้นายรู้ว่าการค้าขายเขาทำกันยังไง สวัสดีค่ะ
คุณดาวคะ ฉันพร้อมฟังรายละเอียดแล้วนะคะ
งั้นเชิญคุณซีไปนั่งรอที่โต๊ะได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ คุณนะคะ เดี๋ยวเชิญทางนี้นะคะ
คิวเดี๋ยวนายไปยกขนมที่ฉันเตรียมไว้ไปให้คุณซีนะ
ครับ นะครับ เป็น อูซางิครับ ส่วนนี้เป็นดังโงครับ
คุณดาวคะ นี่คุณนัทเป็นหุ้นส่วนของฉันเองค่ะ คุณนัทคะ นี่คุณดาวเป็นเจ้าของร้านค่ะ
สวัสดีค่ะ อ๋อคุณซีคะ นี่เป็นเมนูที่ดิฉันอยากให้คุณซีลองชิมดูค่ะ ชิมฟรีค่ะ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะคุณดาว ฉันเกรงใจ
คุณซีคะ ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ คุณซีอ่ะจะซื้อแฟรนไชส์ของดิฉันอยู่แล้ว คุณซีอยากชิมอะไรอีกไหมคะ
ไม่แล้วค่ะคุณดาว คุณดาวคะ เดี๋ยวฉันจะโอนค่ามัดจำให้ก่อนนะคะ 30% ทั้งหมด 200,000 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณซีอ่ะเป็นลูกค้าซูเปอร์ VIP ของทางร้านเราอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันให้พนักงานเอาสัญญามาให้คุณเซ็นนะคะ
ไม่ต้องหรอกค่ะ
ค่ะ งั้นก็ไม่รบกวนแล้วนะคะ เชิญตามสบายเลยค่ะ
คุณนัทคะ เดี๋ยวคุณนัทลองชิมดูนะคะ
โต๊ะคุณซี สามเมนู แล้วก็บวกเพิ่มอีก2เมนู ทั้งหมดก็เป็น5เมนู บวกเพิ่มอีก5เมนูก็เป็น10ทั้งหมดก็ 1,000 บาท
คุณดาวครับ โต๊ะคุณซีมีแค่3เมนูไม่ใช่เหรอครับ ส่วนอูซางิพุดดิ้งแล้วก็ดังโงะ คุณดาวให้ชิมฟรีไม่ใช่เหรอครับ
เงินแค่นั้นสำหรับเขามันก็แค่เศษเงิน ก็ถือซะว่าเป็นค่าบริการของเราไงล่ะ คุณซีเขาไม่ดูบิลซะหน่อย ไม่มีปัญหาแน่นอน
ไม่ดีมั้งครับ
ทำไมจะไม่ดี ทำงานนายต่อไปเลยนะ ยุ่งอยู่นั่น
ขอให้ความร่วมมือของเราเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ
แล้วเจอกันนะคะคุณนัท
คุณซีคะ ค่าเครื่องดื่มและขนมทั้งหมดรวมเป็น 1,000 บาทค่ะ <laughs> แล้วก็ค่ามัดจำแฟรนไชส์อีก 200,000 รวมทั้งหมดก็เป็น 201,000 บาทค่ะ
ค่ะ สแกนเลยนะคะ
ค่ะ นี่เลยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณซีคะ ทำไมโอนมาแค่20 บาทล่ะคะ
คุณดาวคะ คุณดาวความจำไม่ดีหรือเปล่าคะ
ยังไงเหรอคะ
คุณลูกค้าครับ
ค่ะ
อันนี้คือบิลค่าเครื่องดื่มแล้วก็ค่าขนมของวันนี้ครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันไปสแกนจ่าย
ครับ แล้วอุซางิพุดดิ้งแล้วก็ดังโงะ คุณลูกค้าจะให้ห่อกลับบ้านไหมครับ
ฉันไม่ได้สั่งนี่คะ คุณดาวแน่ใจเหรอคะว่าค่าขนมและก็ค่าเครื่องดื่มเนี่ยทั้งหมด 1,000 บาท
เออ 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 คุณซีคะสงสัยเครื่องสั่งออเดอร์มันน่าจะมีปัญหาค่ะ
เครื่องสั่งออเดอร์ หรือว่าคนคะที่มีปัญหา คุณดาวคะ แค่เงิน 1,000 บาท คุณยังโกงได้แล้วแบบนี้ฉันจะร่วมธุรกิจกับคุณได้ยังไงคะ
จิตใจของคนต่างหากล่ะครับ ที่มีปัญหา
ไม่
คุณคิวคะ คุณเป็นคนซื่อสัตย์และมีความน่าเชื่อถือ พอดีเลยค่ะฉันกำลังจะเปิดร้านใหม่ฉันอยากให้คุณอะไปเป็นผู้จัดการของร้านฉัน
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เออ คุณซีคะ
ฉันมองเขาแค่หางตาฉันก็โดนไล่ออกแล้ว
สา นุชเขาทำงานดีมากเลยนะ ทำไมเขาถึงโดนไล่ออกอ่ะ
ก็เพราะหัวหน้าแผนกของเราน่ะสิ สงสัยว่านุชอะไปอ่อยผู้จัดการไก่ฝ่ายของแกอะ
ผู้จัดการอ้วนคนเนี้ย
นี่พวกเธอ ทำอะไรกันอยู่ แล้วงานเนี่ยทำกันเสร็จแล้วเหรอ แต่งตัวมาซะสวยเชียวนะ แต่งมาอ่อยใครเหรอจ๊ะ
อืม จะให้ใครรู้เรื่องของเราไม่ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกนี่ห้องทำงานผมนะ
อืม
ท่านประธานครับ ผมเอาเอกสารครับ
เดี๋ยวคุณไปทำงานก่อนนะ
เอกสารอยู่บนโต๊ะอีกเลย
สี่ เมื่อกี้เธอกับผู้จัดการไก่ เข้าไปทำอะไรที่ห้องท่านประธาน
อะไรนะคะ
นี่ ถึงผัวฉันจะอ้วนแต่เขาก็หล่อแล้วก็รวยมากแต่ไม่ใช่คนที่เธอจะเอื้อมถึงหรอกนะ
ฉันเนี่ยนะชอบผู้จัดการไก่ แฟนฉันเนี่ยดีกว่าตั้งเยอะ
ฉันจะบอกอะไรเธอให้ ผู้จัดการไก่อะเป็นผัวของฉัน ต่อจากนี้ถ้าฉันเห็นเธอใกล้ชิดกับเขาอีกแล้วก็ ฉันไม่เกรงใจเธอแน่
ค่ะค่ะค่ะฉันไม่ยุ่งแน่นอนค่ะ หัวหน้าคะ อาการคลั่งรักเนี่ยถือว่าเป็นอาการป่วยอย่างหนึ่ง หัวหน้าเนี่ยต้องรีบไปรักษาตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ
เดี๋ยว เธอชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นมากนักใช่ไหม ถ้ามีเวลาว่างมากนักแล้วก็ ไปปริ้นเอกสารการประชุมให้ฉันทั้งหมด และเอามาให้ฉันด้วย
หัวหน้าคะ หน้าที่ของฉันเนี่ยคือการเก็บรวบรวมข้อมูล หน้าที่ปริ้นเอกสารเนี่ยคงไม่ใช่หน้าที่ของฉันมั้งคะ
ฉันเป็นหัวหน้าของเธอ ฉันสั่งอะไรเธอก็ต้องทำตาม
ค่ะ หัวหน้าคะเอกสารค่ะ
มีแค่นี้เองเหรอ
ก็หัวหน้าสั่งให้ฉันปริ้นแค่เอกสารใช่เหรอคะ
เนี่ย เธอมีหน้าที่รวบรวมข้อมูล และการประชุมเนี่ยต้องมี Presentation เรื่องแค่เนี้ยเธอยังไม่รู้เลยเหรอ หรือว่าจะต้องให้ฉันสอน
ไม่ใช่นะคะ แต่เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงก็จะเริ่มการประชุมแล้วถ้าเกิดว่าให้ฉันทำตอนนี้ก็คงไม่ทัน
ถ้าเธอทำได้เธอก็ทำ แต่ถ้าเธอทำไม่ได้ ใส่หัวออกไปซะ นี่ก็ถึงเวลาการประชุมละ แต่เยซีอ่ะยังไม่มา งานก็ยังไม่เสร็จ ดังนั้นฉันขอประกาศว่า
พอดีเลยค่ะ กำลังเริ่มประชุมกันใช่ไหมคะ ทุกคนคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ฉันจะเป็นคน present งานเองค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ เปิดหน้าแรก แล้วก็ดูตามสไลด์ด้านบนนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ นำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
มันทำทันได้ยังไงเนี่ย ประชุมอยู่แท้ๆยังจะมีหน้ามาอ่อยแฟนฉันอีก ยายสีฉันฝากไว้ก่อนเถอะ
เมฆ มึงดูนั่นดิ
เออ ว่า เห็นใสๆซื่อๆแบบนี้ ไม่น่าเป็นเด็กเสี่ยเลยเนาะ น่าเสียดายว่ะ
นั่นดิ
เอาบทมาส่งค่ะ
จูเนียร์จูเนียร์
หึว่าไงโซดา
รู้ป่ะที่คนเมื่อกี้อะได้ข่าวว่ามีเสี่ยเลี้ยงนะเว้ย
ฮะเหรอจริงเหรอไหนไหนนะคนไหนคนไหน
เออใช่ใช่ใช่จริงๆด้วย
พวกเธอ ฉันมีอะไรจะเมา เยซีอะ ดูเป็นเด็กใสซื่อ พวกเธอรู้อะไรไหม ชีมีเสี่ยเลี้ยงจ้า เธอดูนี่ มีรถหรูอะขับมารับมาส่งชีหน้าออฟฟิศทุกวันเลยนะ แต่งตัวก็มีแต่ของแบรนด์เนม ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าเด็กสมัยเนี้ย ยอมแลกทุกอย่างได้เพื่อเงิน
หัวหน้าคะ คุณดูถูกฉันอยู่นะคะ ฉันจะนั่งรถอะไรมาทำงาน จะแต่งตัวแบบไหน มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของฉัน คุณไม่มีสิทธิ์มาตัดสินฉันนะคะ
ใช่ ฉันไม่มีสิทธิ์มาตัดสินเธอ แต่ในฐานะที่ฉันเป็นหัวหน้าของเธอ ฉันมีสิทธิ์ไล่เธอออก
คุณปล่อยข่าวลือแล้วก็ใส่ร้ายฉัน ถ้าท่านประธานรู้เรื่องนี้ คุณคิดเอาแล้วกันนะคะ ว่าเขาจะไล่คุณหรือว่าไล่ฉันออก
แฟนฉันอะเป็นถึงผู้จัดการ แถมยังเป็นมือขวาของท่านประธานด้วย เธอก็คิดเอาแล้วกันนะ ว่าท่านประธานอะจะไล่ฉัน หรือว่าไล่เธอออก
ไหน ใครกล้าดี มาไล่ภรรยาผมออก
ลูกปลา
ซี ฉันขอโทษนะ ที่ฉันแต่งเรื่องเพื่อใส่ร้ายเธออะคือฉันเสียงานนี้ไปไม่ได้จริงๆนะเธอ ถ้าฉันโดนไล่ออกแล้วก็ ฉันไม่มีงานทำในสายงานนี้อีกแน่เลย
ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอนะ แล้วกรุณาเรียกฉันว่าคุณผู้หญิงด้วย คนเราเนี่ยก็โตๆกันแล้ว ควรจะรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ พวกคุณสองคนถูกไล่ออก ไปเถอะค่ะ คุณคะ ค่าอาหารโต๊ะฉันเท่าไหร่คะ
ทั้งหมด390ครับ
ฉันจ่ายก่อน300ได้ไหมคะ แล้วก็ตอนเช็คบิลคุณค่อยไปเก็บที่โต๊ะฉันอีก90 บาท
ทำไมล่ะครับ
คือผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นเพื่อนสนิทฉันเองค่ะ ช่วงก่อนฉันช่วยเขาเรื่องงาน วันนี้เขาก็เลยอยากเลี้ยงข้าวฉันให้ได้ แต่ว่าการเงินของเขาไม่ค่อยดีอะค่ะ ฉันไม่อยากให้เขาจ่ายเยอะ ตามนี้นะคะ
ได้ครับ เป็นมิตรภาพที่หายากจริง
เช็คบิลค่ะ
ๆทั้งหมด 90 บาทครับ พอดีวันนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นนะครับลดเราเหลือ 90 บาท จ่ายเงินสดหรือว่าสแกนจ่ายครับ
สแกนค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ทั้งหมด 90 บาทนะครับ
ก็90ไงคะ ฉันจ่าย45 บาท ส่วนอีกครึ่งให้ฉันจ่าย
ลูกปลา ไหนเธอบอกว่าเธอจะเลี้ยงฉันไม่ใช่เหรอ
ซี เธอก็รู้สถานการณ์ตอนนี้ฉันดีนี่ อีกอย่างเธอก็ไม่ได้ขัดสนเรื่องเงินด้วย
เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยลูกปลา
ฉันก็จะขึ้นรถไง เธอต้องไปส่งฉันที่บ้าน เพราะฉันเรียกรถตอนนี้ราคามันแพง
นี่ ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย อย่าว่าขับรถไปส่งเธอถึงบ้านเลย ให้ฉันแบกเธอกลับเนี่ยก็ยังได้ แต่ตอนเนี้ยเธอมันไม่คู่ควร
ซี ซี ซี
สวัสดีครับคุณพี
สวัสดีครับคุณฟู่
คุณพีมาบริษัทผมครั้งแรก ผมไม่ได้ไปต้อนรับด้วยตัวเองเนี่ย ต้องขอโทษจริงๆนะครับ
เรื่องเล็กน้อยนะคุณฟู่ นี่ก็ กำลังจะขึ้นไปหาคุณเลยครับ คุณฟู่ไม่จำเป็นต้องลงมาต้อนรับด้วยตัวเองเลยนะครับผมเกรงใจ
ได้ไงล่ะครับคุณพี ในวงการธุรกิจเนี่ย มีใครบ้างไม่รู้จักคุณพี คุณพีมาถึงบริษัทผมเพื่อมาคุยงานกับผม ผมไม่มาต้อนรับได้ยังไงล่ะครับ เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ
คุณฟู่ครับ พอดี เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ ลูกน้องของผมขับรถไม่ทันระวัง เฉี่ยวโดนรถคันนี้ครับ
เอ้า แล้วนี่ติดต่อเจ้าของรถหรือยังครับ
เมื่อกี้ผมเดินดูรอบรถแล้วนะครับ แต่ก็ไม่พบช่องทางการติดต่อเลยครับ
อืม งั้น แจ้งความเลยดีไหมครับ
ถ้าแจ้งความเนี่ย ผมว่าต้องเสียเวลาเป็นวันแน่ๆเลยครับ จะทำให้การคุยกันของเราเนี่ยล่าช้าเปล่า
จริงครับ ยังไง ก็ไม่มีใครเห็นอยู่แล้วนะครับ
ๆพูดบ้าอะไรของแกเนี่ย คนอื่นไม่รู้ แต่เรารู้อยู่แก่ใจไม่ใช่เหรอ
งั้น จังไว้ดีครับ
เอางี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น พร้อมเบอร์โทรติดต่อของผมไว้ เผื่อเจ้าของรถกลับมาเนี่ย จะได้ติดต่อผมได้ง่าย ถึงเวลานั้นเนี่ยผมค่อยลงมาเคลียร์ก็ไม่สายครับ
สมกับเป็นนักธุรกิจจริงๆนะครับทำอะไรเปิดเผยตรงไปตรงมา ผมนี่ ต้องเอาเป็นตัวอย่างเลยครับ
คุณผู้ว่าชมกันไปครับ
งั้นเดี๋ยวเชิญคุณพีเลยครับ
เชิญครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณคุณฟู่มากเลยนะครับ ถึงผมจะอยู่วงการธุรกิจนี้มานาน แต่โปรเจกต์นี้เนี่ยถ้าผมไม่ได้คุณฟู่นี่ผมต้องแย่แน่เลยครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณพี ถึงยังไงแล้วเนี่ย คุณพีก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ในธุรกิจนี้ ยินดีนะครับ ที่จะได้ร่วมงานกัน
ยินดีครับ คุณฟู่ครับ สัญญาเบื้องต้นเนี่ยก็เซ็นเสร็จแล้ว ผมจะรอฟังข่าวดีจากคุณฟู่นะครับ
ได้เลยครับคุณพียังไงเนี่ย ผมจะรีบดำเนินการให้เร็วที่สุด คุณพีเนี่ยอยู่ในวงการธุรกิจนี้มานาน ผมยังต้องเรียนรู้กับคุณพีอีกเยอะ
ได้เลยครับถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับผม คุณพีครับ แล้วกระดาษนั่น
เรื่องนี้คุณฟู่ไม่เข้าใจละสิ เมื่อกี้ ตอนที่เราไม่อยู่แล้วเจ้าของรถกลับมา ผมต้องจ่ายค่าเสียหายให้เขา ในเมื่อผมจะกลับแล้วกระดาษใบนี้เนี่ย จะเก็บไว้ทำไมอีก
ผมเข้าใจละ พูดดีไว้ก่อน จะทำไม่ทำเนี่ย ค่อยว่ากันทีหลัง สุดยอดจริงๆครับคุณพี
คุณฟู่ก็ชมกันไปครับ
<sighs> สมกับที่อยู่ในวงการธุรกิจนี้มานาน สา คนเราเนี่ย ถ้ามันฉลาดเกินไปเนี่ย นอกจากเรียนรู้กับเขาแล้ว สามารถทำอะไรกับเขาได้อีก
อันนี้
เราก็แค่เลิกคบกับเขาไปสิ